สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชมพู่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ชมพู่จะพามาดูรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ พร้อมใช้งานมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO ค่ะ เป็นตัว Single Cab นะคะ สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้มาพร้อมใบหน้านะคะ เป็นใบหน้าโฉมปี ยี่สิบ แล้วเป็นใบหน้าหมูป่านะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ มาพร้อมตัวโลโก้ที่เป็น Toyota เอ่อที่เป็นโลโก้ Toyota เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ได้เป็นกันชนนะคะ สีขาวนี่มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตาไฟแบบใสๆสวยๆเลย ที่สำคัญได้ไฟตัดหมอกแล้วด้วย มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่ด้านข้างกันชนกับตัวบอดี้รถนะคะ ก็คือแน่นชิดสนิทนะคะ ไม่มีรอยเพเยอหรือรอยฉีกขาดใดๆนะคะ โดยตัวบอดี้ของรถสีของรถนะคะ ให้เป็นประมาณแบบสีของน้องได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย มาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กก็มาพร้อมแบบชุดแต่งล้อแม็กเท่ๆเลยนะคะ เป็นล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ มาพร้อมแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ภายในเอ่อภายในซุ้มล้อนะคะ ก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดใดๆเลย มาดูในส่วนของกระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบพับใช้มือพับนะคะ นี่ ลูกค้าที่แบบจอดรถไว้ข้างทาง ไม่อยากแบบให้กระจกเปิดออกนะคะ ก็สามารถเอามือพับด้านข้างได้เลย มาพร้อมโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ Hilux นะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ นี่ด้ามจับก็จะได้เป็นด้ามจับเอ่อเปิดประตูนะคะ จะได้เป็นสีเทาแบบนี้เลย นี่ด้านข้างรถค่ะ ก็คือไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลย ล้อด้านหลังก็ได้เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นด้านท้ายนี่ก็จะได้เป็นตาไฟนะคะ ใสๆเหมือนกันจะเป็นไฟเบรกไฟฉุกเฉิน ไฟไฟเบรกไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟถอยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยใช้งานได้ปกติค่ะ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย มาพร้อมโลโก้ของ Toyota ค่ะ แล้วก็ตัว Hilux เป็นตัว Revo สวยมากๆเลยค่ะ ตู้นะคะก็จะได้เป็นตู้ตัดใหม่ สองเมตรสิบ ค่ะ จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในตู้ของเรานะคะ ก็จะบุไม้ให้ทั้งหมดสี่ด้านค่ะหนาสี่มิล นี่ สวยมากๆเลยค่ะในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์ ก็คือแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือรอยแตกหักก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่า เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้างฝั่งด้านนี้ต่อนะคะ นี่ในส่วนของด้านข้างด้านข้างก็คือได้ไฟเช่นเดียวกันเลย เป็นไฟแบบไฟเบรกไฟถอยไฟฉุกเฉิน ก็คือไม่มีร่องรอยแตกลายงาใดๆเลย ตัวล้อได้เป็นล้อ ที ซี เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันค่ะ นี้นะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ มาพร้อมกับ เกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มี Airbag ให้ สอง ตัวค่ะ ก็จะมีตรงนี้ก็ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านผู้โดยสารฝั่งนู้นอีก หนึ่ง จุดค่ะ คันนี้ได้เป็นวิทยุนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ ต่อบลูทูธหรือจะต่อเป็น ยู เอส บี ก็ได้ค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ นี่ แล้วก็เป็นช่องไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ สามารถเสียบปลั๊กไฟได้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกช่องเก็บความเย็นค่ะ แล้วก็ ช่องเก็บของก็คือกว้างมากๆเลย สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด โลนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้แบบอีกยาวๆเลยนะคะ นี่ ตัวไฟนะคะก็คือเปิดใช้งานได้ปกติมีช่องเก็บแว่นค่ะคันนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้คือว่าได้เป็นเครื่องดีเซลเครื่องเดิมค่ะ เดิมๆเลย ฝากระโปรงร่องรอยของ เอ่อขันไขก็ไม่มีนะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมน็อตเดิม แก้มน็อตแก้มก็คือเดิมๆเลยนะคะ จุดแต้ม mark ก็คือยังอยู่นะคะ คานก็ยังเป็นคานเดิม แบตก็ได้เป็น ปีใหม่ๆเลยนะคะ แบตป้ายเพจอะไรก็ยังอยู่คงเดิมนะคะ สวยมากๆค่ะ คันนี้ใครที่ได้ไปนะคะ ก็คุ้มมากๆค่ะสำหรับใครที่ออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย เพราะว่าทางร้านเรานะคะ มีบริการ service ให้อยู่แล้วนะคะ ก่อนลูกค้ารับรถเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศให้ครบนะคะ นี่ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ ยังมีโลโก้ของ Toyota อยู่เลย เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันหน้ารถนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ออกรถใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปก็คือคุ้มมาก ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ไม่ว่าจะจัดทรงแต่งหล่อก็คือแต่งให้ครบแล้วค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ สามารถติดต่อชมพู่เข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า นะคะสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชมพู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย